ได้นะ สวยแล้วค่ะ สวยแล้วค่ะ ประชาสัมพันธ์นะคะ เราจะใช้ที่นี่อีกสักประมาณนะคะ ไม่กี่อึดใจนะคะ แล้วก็เราจะรวมพลกันวันที่ สิบสาม อย่าลืมนะคะ สิบสาม นะคะ ความพร้อมทำรับประทานอาหารนะคะ รับจากจุดที่อาหารที่ศูนย์คชศึกษา แล้วก็ไปรวมตัวกันที่วัดแจ้งสว่างนะคะ เพื่อเตรียมการเดินนะคะ ในช่วงการเดินจะปล่อยในเวลาบ่ายโมงนะคะ ดังนั้นความพร้อมจะต้องอยู่ที่วัดแจ้งเนี่ยเริ่มทยอยไปอยู่ที่ตอนเที่ยงนะคะ แจ้งควานช้างให้ทราบด้วยในวันที่ สิบสาม ในการแห่ต้นกฐินนะคะ ตอนนี้ยังยังอย่าเพิ่งเลิกกองนะคะ ยังถ่ายไม่เสร็จค่ะ แจ้งไว้ก่อน